สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยายใส ชาแนลนะคะยายใสพามาเบิงยายใสผัดผัดเผ็ดปลาดุกค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุกนี่ประประมาณเฮ็ดสามตัวเนาะค่ะเนาะ อ่าผัดเผ็ดปลาดุกทำสามตัวค่ะ เครื่องปรุงก็มีพริกแกง พริกแกงน้ำมันพริกแกงนะคะพริกแกงเผ็ดค่ะ ใบอาชะพู อ่า ใบผักอ่าใบมะกรูดใบชะพูใบโหระพาเนาะค่ะเนาะเครื่องปรุงกะ ซอสปรุงรสอ่าผงรสผงผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลตาลปี๊บค่ะ ค่ะ แค่นี้ค่ะ ส่วนผสมของยายใสกันนะมีเท่านี้นะคะเนาะค่ะผัดผัดผัดให้สุกกะ ปรุงรสใส่ได้นะคะเนาะค่ะ ผัดผัด ผัดให้เรียบร้อยเนาะก็ปรุงรสค่ะบ่มีอีหยังค่ะ เครื่องปรุงก็มีคำทำที่ว่ามานะคะเนาะค่ะ ผัดปลาดุกค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุกค่ะยายใส ค่ะมีวัตถุดิบเฮาก็เฮ็ดค่ะคันบ่มีเฮาก็บ่ได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะค่ะพามาเบิ่งผัดเผ็ดปลาดุกจากยายใส ชาแนลนะคะ มากินนำกันนะคะเด้อเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์ก็ผัดอันนี้ละกิน กินหมดมื้อแล้วค่ะ <laughs> กินหมดมื้อนะคะเนาะค่ะขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจใจดีเสมอมาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อจากยายใส ชาแนลค่ะ สวัสดีค่ะ